รู้หรือไม่ครับว่าแท้จริงแล้ว เพลงจำทำไมของวง TATTOOCOLOUR พี่รัฐซี่แต่งเพลงนี้ให้แฟนเก่าเพื่อที่จะได้ลืมตัวเองครับ
แต่ทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจทำไมความ
สวัสดีครับ พวกเรา WHYWHAT ตอนนี้คุณกำลังรับชมอยู่ในรายการเล่าซะมั่ว เป็นรายการที่เราจะเอาเรื่องเรื่องหนึ่งมาเล่า โดยแทบจะไม่มีความจริงอยู่เลย แต่เราจะเอามาเล่าให้มันขลังให้มันมีประเด็นคำเตือน เรื่องที่เราจะเอามาเล่าต่อไปนี้ อาจจะมีความจริงเพียงนิดเดียว และที่เหลือจะเป็นเรื่องแต่งทั้งสิ้น โดยเนื้อหานี้ไม่มีเจตนาว่าร้ายจาบจ้วงใดๆทั้งสิ้น เราแค่อยากแต่งเรื่องให้มันขลัง มี something โดยมีความจริงปนเพียงเล็กน้อย เอาละครับ เล่าซะมั่ว EP นี้เป็น Story of Music เพลงจำทำไมของวง TATTOOCOLOUR ครับ รู้หรือไม่ครับว่าแท้จริงแล้วเพลงจำทำไมพี่รัฐซี่แต่งให้คนรักของตัวเอง สมัยมหาลัยเพื่อให้ลืมพี่รัฐครับ โดยที่มาของเนื้อเพลงเนี่ยนะครับเป็นประสบการณ์รักโดยตรงจากพี่รัฐซี่ TATTOOCOLOUR นะครับและต้องบอกไว้เลยนะครับว่าในเพลงนี้มีประสบการณ์รักของพี่รัฐซี่อยู่ถึง 2 คนกันเลยนะฮะโดยพี่รัฐซี่เนี่ยได้แอบคน2คนไว้ในเพลงจำทำไมนี้ครับซึ่งเพลงจำทำไมเนี่ยนะครับเป็นเพลงที่พี่รัฐได้แต่งเอาไว้ตั้งแต่ที่เขาอยู่มหาลัยครับน่าจะสักประมาณปี 2 ได้นะครับโดยในตอนนั้นนะครับพวกพี่ๆ Tattoo น่าจะกำลังเพิ่งเริ่มทำอัลบั้มแรกอยู่นะครับก็อัลบั้มฮองเซอร์นั่นแหละครับและก็อย่างที่บอกนะครับว่าพี่รัฐเนี่ยได้แอบใส่ประสบการณ์รักไว้ในเพลงนี้ถึง2คนเลยนะครับโดยผู้หญิงคนแรกนะครับเป็นที่มาของ verse ครับพี่รัฐเนี่ยเขาได้แต่งให้ผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ตามจีบพี่รัฐในสมัยที่เขายังอยู่มหาลัยครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับพี่รัฐเนี่ยน่าจะกำลังวุ่นๆเกี่ยวกับเรื่องทำอัลบั้มแรกอยู่นะฮะและในช่วงนั้นก็ได้มีผู้หญิงคนนี้เข้ามาครับเข้ามาอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเขาต้องการรู้จักพี่รัฐต้องการที่จะจีบพี่รัฐนะครับโดยผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับเขามาจีบพี่รัฐหลายเดือนมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นรับพี่รัฐไปเที่ยวรับพี่รัฐไป hang out ไปนู่นไปนี่นะครับแต่ผลสรุปแล้วพี่รัฐกับผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ลงเอยกันในฐานะแฟนหรือคู่รักนะครับแต่ลงเอยกันด้วยสถานะเพื่อนเท่านั้นนะฮะโดยพี่รัฐให้เหตุผลว่าตอนนั้นเขายังไม่อยากมีแฟนครับเขายังอยากทำอัลบั้มซึ่งในตอนนั้นพี่รัฐเขาก็น่าจะยุ่งอยู่นะครับกับการทำอัลบั้มชุดแรกนะฮะ โดยผู้หญิงคนนี้เขาก็ชัดเจนนะครับว่าเขาต้องการจีบพี่รัฐแต่พี่รัฐก็ไม่สนใจนะฮะเรื่องนี้ก็ได้จบไปนะครับผู้หญิงคนนี้ก็ได้มีโอกาสไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศนะครับเมื่อพี่รัฐซี่ได้รู้ข่าวนี้นะครับก็จึงเกิดคิดว่าอยากจะแต่งเพลงให้นะครับโดยคอนเซปต์เพลงนี้นะครับก็ประมาณว่าอยู่ที่ไกลๆดูแลตัวเองดีๆนะ ไอตัวผมนี่ก็แอบสงสัยนะครับว่าเพื่อนภาษาอะไรต้องแต่งเพลงให้กันด้วยนะครับ แล้วพี่รัฐก็ได้เขียน verse หนึ่งออกมาครับโดยท่อน verse เนี่ยนะครับก็คือท่อนนี้ครับ
ตรงนี้ทุกครั้งที่นอนเดียวดาย แค่หลับตาก่อนนอนครั้งใด ยังเห็นเธออยู่เธอยังไม่ลบเลือนไป
ซึ่งต้องบอกไว้เลยนะครับว่าท่อน verse นี้นะครับเคยเป็น hook แรกของเพลงจำทำไมนะครับซึ่งตอนนั้นคำว่าจำทำไมยังไม่มานะครับเป็นเพียง demo เปล่าๆนะฮะที่พี่รัฐได้แต่งให้เพื่อนนะครับพอได้ตัวเพลงนี้ออกมานะครับพี่รัฐก็ได้ไปอัดเสียงอัดดนตรีทำเป็น demo นะครับและพี่รัฐเนี่ยก็ได้เอา demo ตัวนี้นะครับไปส่งให้ผู้หญิงคนนั้นฟังครับ และระยะเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยนะครับผู้หญิงคนนี้ได้กลับมาที่กรุงเทพครับ แล้วก็เหมือนชะตาจะเล่นตลกนะครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะดันไปเจอพี่รัฐแทททูนะครับก็จึงได้เกิดการชวนไปเที่ยวนะครับชวนไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์ตามฉบับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับ หลังจากที่เสร็จจากปาร์ตี้นะครับด้วยความเมานะฮะพี่รัฐและผู้หญิงคนนี้ก็ได้ไปต่อกันที่ห้องนะครับก็ต้องขอเบรกไปก่อนนะครับว่าเรื่องราวหลังจากนี้ไม่มีเรื่องอะไรไม่ดีอย่างที่คุณคิดนะครับด้วยความเมาของพี่รัฐนะฮะอยู่ดีๆครับก็คิดอะไรขึ้นมาได้ครับพี่รัฐก็ได้ไปหยิบกระดาษและปากกาครับมาเขียนอะไรบางอย่างและได้ส่งกระดาษใบนั้นให้ผู้หญิงคนนั้นครับและหลังจากคืนนั้นพี่รัฐซี่และผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้พบเจอกันอีกเลยครับซึ่งพวกเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าในกระดาษแผ่นนั้นพี่รัฐได้เขียนอะไรลงไปนะฮะพี่รัฐในตอนนั้นนะครับเขาจำได้เพียงว่าอาจจะเขียนความรู้สึกบางอย่างลงไปในกระดาษแผ่นนั้นนะครับอาจจะเป็นภาษาที่รุนแรงมากนะครับจึงทำให้ทั้งสองคนไม่ได้พบเจอกันอีกเลยนะครับและระยะเวลาก็ผ่านไปนะครับวันหนึ่งก็ได้มาคิดว่านะฮะถ้าหากว่าย้อนเวลากลับไปได้นะครับพี่รัฐก็ไม่อยากจะส่งกระดาษใบนั้นไปให้ผู้หญิงคนนั้นเลยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเก็บไว้เองนะครับ เอาละครับเรื่องผู้หญิงคนแรกก็จบไปนะครับระยะเวลาก็เดินทางมาไกลแล้วนะครับจนถึงวันที่วง TATTOOCOLOUR เนี่ยนะครับมี plan ที่จะทำอัลบั้มชุดที่2นะครับคืออัลบั้มชุดที่8จงเพลาะนะครับพี่รัสซี่เนี่ยก็ได้ไปเจอ demo ที่ตัวเองทำไว้ให้ผู้หญิงคนนั้นนะครับซึ่งมันก็เป็น demo เพลงจำทำไมเนี่ยแหละครับก็เหมือนที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าไอท่อน verse นี้นะครับมันเคยเป็น hook มาก่อนและระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับพี่รัฐก็ได้หยิบ demo ตัวนี้มาฟังใหม่นะครับและก็รู้สึกว่าไอ้ verse เนี่ยมันควรจะเป็นท่อน verse ไม่ควรจะเป็น hook ครับจึงได้ยกชุดใหม่เลยนะครับว่าไม่เอาแล้วพี่รัฐเนี่ยนะครับก็เลยยกเมโลดี้ทิ้งหมดเลยนะครับคงแต่เนื้อเพลงไว้แต่ในตอนนั้นเนี่ยนะครับพี่รัฐเนี่ยหลังจากได้ฟัง demo แล้วก็กะจะนำมาแต่งต่อนะครับแต่ในตอนนั้นเนี่ยพี่รัฐเนี่ยต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าตันมากๆไม่มี concept ที่จะได้ทำเพลงนี้ต่อเลยนะครับ เอาละครับมาถึงเรื่องผู้หญิงที่2นะครับเป็นผู้หญิงคนที่ทำให้เพลงจำทำไมเป็นเพลงจำทำไมจริงๆนะครับโดยผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับเป็นคนริเริ่มคำว่าจำทำไมลงในเนื้อเพลงเพลงนี้ครับ